ชุดแต่งจะเสริมอะไร เดี๋ยวตามมาชมกันเลยครับ แล้วตอนนี้นะครับผมนะครับได้ยืนอยู่หน้ารถนะครับ FRR210 แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณลูกค้ามาชม ติดตั้งแล้วเนี่ยจะสวยงามขนาดไหนนะครับ เรายังมีสินค้าตัวใหม่นั่นก็คือกระจังหน้ารุ่น Minor Change นั่นเอง สวัสดีครับ หลังจากที่เมื่อเช้านะครับที่ผมนะครับได้พาคุณลูกค้านะครับมาชมกันชนนะครับ FRR210 นะครับแล้วก็อะไรแต่งอื่นๆนั่นเองนะครับก็ตอนนี้นะครับติดตั้งเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณลูกค้ามาชมนะครับกันชนหน้า FRR210 นะครับประกอบชุดเต็มนะครับกันแบบสวยๆเลยนะครับว่าติดตั้งแล้วเนี่ยจะสวยงามขนาดไหนนะครับแล้วกันชนอย่างเดียวไม่พอ เรายังมีสินค้าตัวใหม่นั่นก็คือกระจังหน้า FRR210 รุ่น Minor Change นั่นเอง หรือว่ารุ่นใหม่นะครับก็สินค้าจะเป็นแบบไหนนะครับ มาชมกันเลย นี่นะครับกระจังหน้านะครับรุ่น Minor Change ของเรานั่นเองนะครับที่ทางร้านเรานะครับได้นำเข้ามานะครับสินค้าเนี่ยต้องบอกเลยว่าตรงรุ่นเป๊ะเลยนะครับกิ๊บล็อกใส่ได้พอดีเลยนะครับจะเป็นกระจังหน้ารุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่ทางร้านNGUANHENG KARNCHANGของเรานะครับได้จำหน่ายนะครับนี่เป็นไฮไลท์เลยนะครับและที่สำคัญนะครับไฮไลท์ของเรานะครับที่เรากำลังจะพูดถึงนั่นก็คือกันชน FRR210 ประกอบชุดเต็มนั่นเองแน่นะครับ FRR210 นะครับทำไมเราถึงเรียกว่าประกอบชุดเต็มนะครับก็จะมี กันชนชายล่างแผ่นปิดบนกันชน คิ้วกลับกันชนเลี่ยมมุมกันชนนะครับและแป๊บกันชนล่างนะครับก็สิ่งเหล่านี้นะครับจะเป็นงานสแตนเลสเกรด304นะครับแล้วก็ในส่วนของงานกันชนนะครับตะแกรงนะครับก็จะเป็นงานเหล็กชุบ CHROMIUM เลยนะครับที่ทางร้านNGUANHENG KARNCHANGของเราเนี่ยได้ ประกอบเข้าชุดอย่างสวยงามเลยนะครับโดยช่างผู้ชำนาญการนะครับของทางร้านNGUANHENG KARNCHANGนะครับแล้ววันนี้นะครับคุณลูกค้านะครับก็เดินทางมาติดตั้งเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เป็นไงกันบ้างครับสวยงามขนาดไหนนะครับก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับอยากจะได้ชุดแต่งหล่อๆแบบนี้นะครับก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาเลยนะครับที่เพจ Facebook NGUANHENG KARNCHANGของเรานั่นเองนะครับร้านเรานะครับเป็นผู้ผลิตแล้วก็จำหน่ายอะไหล่แต่งรถบรรทุกมากกว่า 1,000 รายการนั่นเองนะครับโอเคนะครับก็วันนี้เดี๋ยวผมขอลาท่านผู้ชมไปก่อนด้วยนะครับขอฝากผลงานดีๆไว้ด้วยนะครับก็ร้านเรานะครับเป็นผู้ผลิตแล้วก็จำหน่ายอะไหล่แต่งรถบรรทุกมากกว่า 1,000 รายการและเรายังรับชุบ CHROMIUM ด้วยนั่นเองนะครับก็วันนี้ผมขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้พร้อมกับรถสวยๆนะครับอย่าลืมนะครับร้านเรานะครับมีจะลงวิดีโอนะครับทุกๆวันเสาร์เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจร้านNGUANHENG KARNCHANGของเราด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมีคลิปดีๆวิดีโอดีๆนะครับยังไงนะครับให้คุณลูกค้าได้ชมกันอย่างแน่นอนนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสวยทนต้องNGUANHENG KARNCHANG CHROMIUMเท่านั้นนะครับสวัสดีครับ